2513 ตรงกับวันเสาร์ขึ้น2 ค่ำเดือน 3 ปีจอ เป็นวันที่จะอัญเชิญพระพุทธสิหิงค์ไปประดิษฐานยังจังหวัดสมุทรสาคร ก่อนที่จะอัญเชิญออกจากศาลาทิพยรโหฐาน บรรดาพุทธศาสนิกชนที่จะร่วมเดินทางไปในขบวนแห่ ได้ประกอบพิธีรับศีล และเมื่อได้รับศีลจบแล้วพลเอกหลวงกัมปนาทแสนยากรองคมนตรีพร้อมด้วยคุณหญิงได้ถวายเครื่องไทยธรรมแด่พระสงฆ์ ครั้นเมื่อได้เวลา 9 นาฬิกาตรงก็ได้เคลื่อนองค์พระพุทธสิหิงค์ออกจากศาลาทิพยรโหฐาน พระสงฆ์เจริญชัยมงคลคาถาประกอบด้วยขบวนชายหญิงที่นุ่งขาวห่มขาวอันบริสุทธิ์เปรียบประดุจดังเทพพยดา ถือพานดอกไม้เดินนำหน้าอัญเชิญออกไปก่อน ตามด้วยท่านพระครูใบดีกาพยนต์เขมเทโว พลเอกหลวงกัมปนาทแสนยากรและคุณหญิง อัญเชิญพระพุทธสิหิงค์ไปสู่รถพิธี ซึ่งจอดอยู่ทางด้านทิศใต้ของวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม แล้วจึงอัญเชิญขึ้นประทับบนรถพิธีที่ได้จัดไว้ แวดล้อมไปด้วยราชวัตรฉัตรธง และเครื่องบูชา ขบวนรถที่จะอัญเชิญพระพุทธสิหิงค์ไปยังจังหวัดสมุทรสาครในวันนี้มีทั้งหมดประมาณร่วม30 คัน มีทั้งรถนั่งขนาดเล็กรถโดยสารขนาดใหญ่ ซึ่งนับว่าเป็นขบวนแห่พระพุทธรูปที่มโหฬารและสมพระเกียรติอย่างยิ่ง ครั้นเมื่อได้จัดรูปริ้วขบวนเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เคลื่อนออกจากวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามกรุงเทพพระมหานคร โดยมีรถของเจ้าหน้าที่ตำรวจจราจรนำขบวน และโปรยใบปลิวบอกการอัญเชิญพระพุทธสิหิงค์ไปด้วยตลอดทาง ตามด้วยรถเครื่องขยายเสียง รถสิงโต รถของท่านพระครูบดีกาพยนต์เขมเทโว รถของพลเอกหลวงกรรมนาถแสนยากรองคมนตรี และรถอัญเชิญพระพุทธสิหิงค์ ต่อจากนั้นก็เป็นรถพระสงฆ์รถมโหรี รถคณะนุ่งขาวห่มขาว รถแตรวง รถผ้าป่า และรถผู้ติดตาม ขบวนได้เคลื่อนไปตามถนนสนามชัย ถนนท้ายวัง ถนนมหาราช ถนนพระจันทร์ ถนนหน้าพระธาตุ ถนนจักรพงษ์ถนนสามเสน ถนนราชวิถี และข้ามสะพานกรุงธนถึงทางแยกเลี้ยวซ้ายไปตามถนนจรัญสนิทวงศ์ เมื่อถึงทางแยกท่าพระก็เลี้ยวซ้ายไปวนรอบอนุสาวรีย์ของสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีที่วงเวียนใหญ่ แล้วก็ได้มุ่งตรงไปตามถนนสายเพชรเกษมอีกประมาณ 20 กิโลเมตร ก็ถึงทางแยก เลี้ยวซ้ายเข้าถนนตัดใหม่สมุทรสาครเหลืออีกประมาณ 20 กว่ากิโลเมตร ก็จะถึงตัวจังหวัด อันเป็นจังหวัดชายทะเลที่ตั้งอยู่ก้นอ่าวไทย อาชีพหลักของประชากรในจังหวัดนี้ก็ได้แก่การประมง ขบวนแห่อัญเชิญพระพุทธสิหิงค์ได้แล่นไปตามเส้นทางที่กำหนดไว้โดยราบรื่นและปลอดภัยจากอันตรายใดๆ ซึ่งก็แสดงให้เห็นว่า ด้วยพุทธบารมีแห่งองค์พระพุทธสิหิงค์ที่คุ้มครองมาโดยตลอด นับตั้งแต่เริ่มออกเดินทางจากกรุงเทพพระมหานครตลอดระยะเวลาของการเดินทาง ประชาชนที่อยู่สองข้างทางเมื่อได้แลเห็นองค์พระเป็นที่ทัศนานุตริยะอันประเสริฐ ต่างก็ปลาบปลื้มปิติถึงกับตะลึงและยกมือขึ้นน้อมนมัสการไปตลอดทาง